สวัสดีค่ะ พ้อกันกับแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะพ้อกันกับแม่ต้อยตอนช่วงสายๆเนาะค่ะ เพราะว่า แม่ต้อยก็บ่ได้เอาคลิปน้องหิวน้องเต้ลงให้เบิ่งหลายมื้อหลายเว็นแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าหยังติ น้องหิวยังบ่ได้กลับมาค่ะ แต่ว่า หมอว่าจะให้กลับมา มื้อนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าหั้ง จักจั่งใดบ่รู้ว่าเพิ่นนัดกันจั่งใดเนาะค่ะ กับกับอั่น สาวนานาเนาะค่ะ เพราะว่าสาวนานาไปส่งน้องไว้โรงพยาบาลก็ไปโดนหลายมื้อแล้วค่ะพี่น้อง อันสาเหตุก็เพิ่นที่ได้ไปนอนโรงพยาบาลเนาะพี่น้องอันเพิ่นกัดกันซั่นดอกพี่น้องกัดกันแล้วอ้ายสมคิดบัดก็เลยเป็นแผลอยู่ขาน้อยเดียวเท่านั้นล่ะพี่น้อง เป็นแผลอยู่ขาแบบว่าแผล แขวนะค่ะเหล่มหนึ่ง อยู่ขาเพิ่น ก็เลยเอาไปรักษาย้านย้านเพิ่นเจ็บแรงเนาะค่ะก็เอาไปหลายมื้อละพี่น้อง จังว่าแม่ต้อยบ่ได้อั่นถ่ายคลิปอั่น น้องหิวให้ พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่าก็ยังแต่น้องเต้ ค่ะบัดนี้ เดี๋ยวแม่ต้อยจะพาไปเบิ่งน้องเต้เอาน้องเต้ เบิ่งพอพลางๆไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ น้องเต้ก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้อง อยู่ผู้เดียวพี่น้อง โอ้พ่อใหญ่เฒ่าข่อยแม่ เบิ่งแน่นอนอยู่กับขวดพี่น้อง อาลาตี อาลาตีสวัสดี เอฟ ซี ครับผม บ่ได้พ้อกันหลายมื้อหลายเว็นแล้วครับ คิดฮอดผมบ่ครับ น้องเต้น้องเต้คิดฮอดน้องหิวค่ะพี่น้องบ่มีหมู่หยอก นอนอยู่หมดมื้อหมดเว็น นอนอยู่ประมาณนี้ล่ะพี่น้องหม้องเก่าเพิ่นนี่ล่ะห่ม ห่มบักฮวงหม้องเก่านี่ล่ะค่ะพี่น้อง อาล่ะเต้ เต้เอ้ย เต้เอ้ย อันนี้ อันนี้ <laughs> เดี๋ยวนี้อันนี้เนี่ยคือเฮ็ดจั่งซั้นนำแม่บัด ฮัลโหล อันนี้ใบขาเนี่ยเอาเป็นหยังคือเฮ็ดจั่งซั้นนะ นะบักหล่า บักหล่าคือบ่ให้แม่จับนะบัดเอา ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลเต้ ฮัลโหลเต้บักหล่าคือบ่ให้แม่จับขาบัด เนี่ยพี่น้อง เอาขี้ดินไปถมมันเจ้าของไว้ เย้ย เต้ อาลาเต้ ลาเป็นหยังลูกหึ ลาเป็นหยังเอาเพิ่งได้พี่น้องบ่ให้แม่ต้อยจับเลย เป็นหยังฮะ หึลาคือคดขาไว้ลาคือคดขาอันนี้แลบลิ้นเด้เด้แลบลิ้นเด้เด้แลบลิ้นเด้เด้อันนี้ปากเงี้ยปากแล้วดิ ลาขึ้นฮอดน้องซะบ่ลูก หึ อาลาเต้ลาเต้ขึ้นฮอดน้อง อาลาเต้ขึ้นฮอดน้องซะบ่ขึ้นฮอดน้องหิวซะบ่ หล่าขึ้นหอดน้องหิวแน่ล่ะพี่น้อง เอาขี้ดินไปถมตัวเจ้าของไว้ได้เหรอ ขวดขี้ดินไปถมตัวเจ้าของไว้ โอ้ย ยามมื้อเช้า แม่ต้อยก็ปล่อยเพิ่นออกมาแต่เช้าพู้นเนาะค่ะเกียอาหารเกียหยังแล้วแล้วก็เพิ่นก็จะออกมานอนเล่นอยู่รอแถวฮ่มบักม่วงคือเก่าเพิ่นนี่ล่ะค่ะ บัดนี้ยามมื้อแลงแม่ต้อยก็จะเอาเพิ่นเข้า ขังไว้ในบ้าน คือจั่ง ซุเที่ยล่ะค่ะ แล้วก็ตอนเช้ามาแม่ต้อยก็จะปล่อยปล่อยแล้วก็ให้อาหารเพิ่น กินอาหารแล้วแล้วก็ออกมานอนเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง บ่มีหมู่ น้องหิวเพิ่นบ่อยู่เพิ่นละบ่มีหมู่หยอก บ่ค่อยห้าวบ่ค่อยดอง คันมีน้องอยู่นำนี่บู๊ยน้องเพิ่นหยอก แม่ต้อยแกล้งเพิ่นจักบาทกันนะคือนอนดีคักแท้เห็นนอนอยู่นี่ตอนโดนพุ่นเด้พี่น้อง แม่ต้อยก็เลยบ่ได้สนใจเพิ่นว่าให้เพิ่นนอนมึงเด้อแม่ต้อยสิแกล้งเพิ่น แกล้งน้องเต้จักบาทกันนะ อุลุลุลุอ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 ุลุ แกล้งแกล้งน้องเต้ แกล้งน้องเต้ อ่ะ จ้า นี่คือนอนดีคักแท้ นี่ <laughs> อะไร อะไรแกล้งน้องเต้ อะไรอย่าไปขวด อย่าไปดูด อย่าไปดูดอย่าไปดูด จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ แกล้งน้องเต้เล่นพี่น้อง บ่มีหมู่หยอก บ่มีหมู่เล่นน้องเต้บ่มีหมู่เล่นก็เลยแกล้งน้องเต้ซื่อๆพี่น้อง เอาแล้ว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  เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว นี่ อย่าจื้อบัดนี้ แกล้งเพิ่นซื่อๆพี่น้อง เพิ่นนอนหลาย อย่ามุดเข้าไปอย่ามุดเข้าไป ออกมาพี่มาเตะเตะมาหาพี่มาหาแม่พี่แล้ว เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลย อย่านะเข้าไป <laughs> แกล้งหมาแกล้งหมาพี่น้อง อาดาแกล้งหมา อะไรอะไรอะไรก็ได้เรื่องดี อะไรเน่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  เน่เน่อันนั้น เอาเอา แกล้งแกล้งน้องเต้เล่น แกล้งน้องเต้อะไรอะไรเนี่ยอะไรอ่ะ ของลาขึ้นหอดน้องอยู่บ่หึ ลาขึ้นหอดน้องเหียวบ่เต้ เต้ขึ้นหอดน้องเหียวบ่เต้คนรอ นั่งลงบัดนั่งลง นั่งลงเร็วๆนั่งนั่งเออนั่งหันละนั่งหันละ นั่งละบอกให้นั่งก็นั่งพี่น้องนั่งหันละเบิ่งให้แม่ทายความรูปรอเนี่ย อะเร็ว นั่งลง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 เร็วๆเบิ่งอย่ามาไก่แม่ นั่งลง นอนลงนอนลงนั่ง นั่งลง โอ้ยนั่งก็จะเป็นมันนั่งไก่เนาะอีพ่อกูเอ้ย นั่งอยู่พุ่นละนั่งอยู่พุ่นละ เออนั่งอยู่หันละเออ อะไร เจ้นนั้นมานั่งไก่เนาะคันว่านั่งก็ได้ว้าย อยู่หันหลักละ นั่งอยู่หันละเออนั่งอยู่พุ่นละ ให้นั่งทายดีๆเนี่ยใช่ละ อยู่ดีๆ อ๋ออ๋อมันไม่มีหมูหยอกอ่ะอะไรอะไรแน่เนี่ยอะไรเนี่ยอะไรอะไร อะไรอะไร นี่อะไรดีอะไรดี ไม่หมูหยอก นอนแปลงแงงอันน่ะอันน่ะ อันนี้เวลาขึ้นหอดน้องบ่ลูก ลาเต้ขึ้นหอดน้อง ขึ้นหอดน้องบ่มีหมูหยอก ลาบ่มีหมูหยอกคนน่ะคนน่ะ เฮ็ดอีหยังวะ <laughs> อันนี้ ให้เพิ่นนอนคักหลาย อันแกงเพิ่นให้เพิ่นนั่นลูกเล่นจักหน่อยก่อนพี่น้อง <laughs> แกงน้องเต้ให้น้องเต้เล่น น้องเต้ไว้หมูหยอก น้องเต้ไว้หมูหยอก อันน่ะ อันน่ะ นี่อันน่ะ อันน่ะ <laughs> นอนหลายหลายติ เพิ่นบ่มีหมู่เพิ่นละนอนอยู่หั่นเลยพี่น้อง อย่าไปเฮ็ดมันสิดูดหัว มา เบิ่ง โอ้ย มันสิตกทับหัว เตะอะเดเด เดเดจังซี่ล่ะพี่น้อง ถ่ายเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่งเอ้ยอย่าไปคาบลูกอย่าไปคาบ ถ่ายเบิ่งพ่อนหายคืนหอดน้องหิวเนาะค่ะโอ้ย หมาเตะเอ้ย น้องหิวบ่อยู่ก็สิแม่นประมาณว่าได้ยินแต่นานาว่ามื้อนี้ล่ะค่ะ น้องเต้ก็จะ เอ้ย น้องหิวก็จะมา เพราะว่ามันหลายมื้อแล้ว หมอเพิ่นก็นัดให้ไปเอาละมั้ง จังว่าแม่ต้อยบ่ได้เอาอั่นลงให้เบิ่งนั่นตัวค่ะ เพราะว่าน้องหิวบ่อยู่ก็เลย มันบ่ได้ถ่ายมีแต่เหลือแต่น้องเต้อยู่นี่ สมคิดก็แล้วแต่ก็เยิ่มเพิ่นดอกพี่น้อง พุ่นละอันบ่าวขาเลาะ เลาะเล่นในในบ้านพุ่นล่ะค่ะ บ่าวขาเลาะ สมคิด จ๊ะ <laughs> อันนี้ อันนี้ อันน่ะอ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 ่ะ อ่ะ เอาคาบขวด โอ้ยคาบขวดน้ำไปใช้บัดนี้ เอาคือคำล่ามเถอะนะ <laughs> โอ้บ่เห็นเพิ่นคำรามจักเที่ย อาลาซะบ่ลาไว้หมู่หยอกซะบ่ <laughs> คำรามว่าเป็นสิงโตเถอะนะเตะ ฮะ ลาว่ามีหมู่หยอก อ่ะ อันน่ะอันน่ะคาบขวดน้ำเฉย อันนี้ ข้าขวดน้ำเฉยพี่น้อง อ่ะลามีหมู่หยอก มีหมู่หยอก <laughs> เพิ่นว่ามีหมู่เล่นพี่น้องแต่ลิโตนคัก แม่ย่าย่าอย่ามาใกล้แม่ละให้แม่ถ่ายดีๆเนี่ยโอ้ยแม่ย่างไปใส่ก็ย่างนำ เออไปพุ่นละ ไปให้ถ่ายดีๆเนี่ยเอา ย่างมาใกล้แม่แม่สิเห็นความหล่อของบักหลา เอฟ ซี บ่เห็นความหล่อของบักหลาเด้ เอ้ย คุณชายเต้ คุณชายเต้ คาบขวดน้ำ โอ้ยเฮ็ดโจโลอยู่บัดนี้ เฮ็ดโจโลอยู่บัดคาบขวดน้ำ อันน่ะอันน่ะ อันน่ะบักหลามีหมู่หยอกซั่นบ่หึ ลาบ่มีหมู่หยอก ลูกชายข้อยบ่มีหมู่หยอกพี่น้อง คาบขวดน้ำเล่นบัดพุ่นไปเบิ่งผงเพิ่นเพิ่นขวดนอนพุ่น ขวดนอนเด่นพี่น้องผงเพิ่นขวดนอน เอ้าเอ้า อืม เบิ่งคลิปน้องเต้ไปซะก่อนเนาะค่ะ จังมื้อรุ่นจังคอยเบิ่งคลิปน้องหิว เพราะว่าน้องเต้เพิ่นก็บ่มีหมู่อยู่เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ล่ะค่ะ ผู้เดียวเพิ่น บางหันนอนหลับๆแม่ต้อยตั้งแกงเพิ่นให้เพิ่นลุกขึ้นมาเล่นซื่อๆ เอาไปกวดนอนอีกแล้วบัดนี้ เอ้า อืม ตีนใหญ่ๆเพิ่นพู้นน่ะ กวดทวนๆอยู่พู้นบัดนี้ เอ้า อืม เอ้า โอ๊ย บักหลาแม่ เอากวดนอนซะซั่นบัดนี้ สิเซารบกวนแล้วล่ะ สิให้เพิ่นนอนล่ะพี่น้อง <laughs> มุดเข้าไปนอนหยังบุในโพรงพู้น ตัวนี้ก็บ่ได้เอาออก เพราะว่าให้เพิ่นเป็นโพรงเล่นเนาะค่ะ <laughs> อันน่ะ ขวดนอน ขวดนอนพี่น้อง เพิ่นกำลังสิขวดหาหม้องนอน หลาคือสิไปนอนอยู่ในแท้นะ โอ้ โอ้ ขี้ดินง่ายทวนๆมาหาแม่หมดล่ะ เอาขวดทวนโลด ขวดโลด ขวดจ้ะ เอ้า สองขาขวดไวๆอยู่บัดนี้ อืม อันนี้ อ่า ตะลิโตนสาดพี่น้อง อยู่ผู้เดียว อยู่ตัวเดียวก็บ่มีหมู่ บ่จักสิเฮ็ดจั่งใดอยู่ กับสมคิดก็บ่ค่อย อั่น หยอกกันเดะ กับสมคิดก็บ่ค่อยหยอกกัน เพราะว่าสมคิดเป็นหมาบ่มักหยอก ไอ้เต้ก็เป็นหมาบ่มักหยอกคือกัน มักหยอกตั้งแต่คุณชายหิวข้อยน่ะ แต่ว่าคุณชายหิวข้อยนั่นหยอกไอ้เต้ได้อยู่ แต่ว่าไอ้สมคิดนี่บ่ได้เลย ตะบันกัน โอ๊ย เอาล่ะบักหลาเอ้ย คือขวดคักขวดแหน่แท้นะ ขวดแล้วก็สิเข้าไปนอนซั้นแหล้วพี่น้องบัดนี้ เพราะว่าพื้นดินมันเย็นเด้ มันชุ่มมันเย็น พู้นล่ะช่วงยามแลงพู้นล่ะแม่ต้อยก็จั่งจะเอาเพิ่นเข้าไปขังในบ้าน เพราะว่าช่วงยามเช้ายามกลางวันจั่งซี้เพิ่นก็จะมาเล่นอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ประมาณจั่งซี้ล่ะ เออ กวดคักกวดแหน่นอนซะบัด กวดเลิกคักหลาย ว่า กวดบ่แล้วเป็นเด้อเพิ่น <laughs> นั่นน่ะ นั่นน่ะ เอ้า ยังกวดคักกวดแหน่แท้นะเต้ เอาล่ะลูกหลาเอาล่ะ กวดแล้วก็สินอนซั้นแหล้วบัดพี่น้อง <laughs> หั่นน่ะเศร้ากวดแล้วแม่นบ่บัดนี้เมียแล้วแม่นบ่แลบลิ้นเคเลแล้ว แลบลิ้นเคเลแล้วเมียแล้วไปบัดไปนอนเด้อล่ะเด้อ นอนเด้อ <laughs> ค่ะพี่น้องบัดนี้ แม่ต้อยก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะคลิปนี้เพราะว่าแม่ต้อยก็ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งหลายมื้อหลายเว้นแล้วเนาะค่ะคลิปน้องหิวกับน้องเต้ เพราะว่าน้องหิวบ่อยู่แม่ต้อยก็เลยบ่ค่อยได้ถ่ายลงเนาะค่ะก็เบิ่งน้องเต้ไปซะก่อนเนาะค่ะซ้ำน้องหิวมาค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ต้อยนำเด้อค่ะก็ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่บ่ข้ามโฆษณาของแม่ต้อยเนาะค่ะ ค่ะค่ะเอาไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะเนาะก็คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ